นายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานกล่าวเปิดงานมหกรรม การประกวดการอนุรักษ์พระบูชา พระเครื่อง และเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศ ณ หอประชุมเพชร โรงเรียนเพชรพิทยาคม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีดร.ดิเรก ถึงฝั่ง อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนนทบุรี เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ ดร.สุภชัยคล่องขยัน ประธานกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานจัดงาน นายนิกรมหานยากรหรือบอยวิเชียร ประธานชมรมพระเครื่องเมืองเพชรบูรณ์ประธานดำเนินงาน มีพลตำรวจตรีทเดชกล่อมเกลี้ยงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสมานบุญเพ็ญหรืออาจารย์สมานคลองสาม อุปนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยคนที่ 7 พร้อมด้วยนางระดาวันปันเงิน ผู้อำนวยการสถานพินิจเด็กและเยาวชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.วิสารโคสิตานนท์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ดร.ประทินนาคสำราญ นายกอบต.เสดียง และคณะกรรมการผู้บริหารสมาคม และชมรมพระเครื่องทั่วประเทศเข้าร่วมงานจำนวนมาก สำหรับการจัดงานมหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับพระเครื่องพระบูชาของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย สนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลของชมรมพระเครื่องเมืองเพชรบูรณ์ สนับสนุนโครงการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมทั้งเป็นทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาและนักเรียนที่ด้อยโอกาส และเพื่อสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งการจัดงานประกวดในครั้งนี้มีรายการพระเครื่องที่บรรจุเข้าประกวดถึง 45 โต๊ะ จำนวน 1,620 รายการ มีผู้เข้าร่วมงานประมาณ 8,000 คน โดยคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาในจังหวัดเพชรบูรณ์ประมาณ 10 ล้านบาท และสำหรับการประกวดพระในครั้งนี้ บ้านพระเครื่องจากจังหวัดพิษณุโลก คว้ารางวัลชนะเลิศไปเพียงผู้เดียวทั้ง 3 รายการ รับเงินรางวัลจำนวน 60,000 บาท และรายได้จากการจัดงานครั้งนี้ซึ่งยังไม่หักค่าใช้จ่าย ประกอบด้วยค่าบัตรส่งพระ 1,500,000 บาท ยอดจากการประมูลพระ 982,000 บาท มียอดผู้บริจาคและสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนจำนวน 507,000 บาท และแผงจำหน่ายพระหรือแผงจรยุทธเป็นเงินจำนวน 300,300 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 2,794,300 บาท